ก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับเนาะสมองทุกบอนครับมื้อนี้ผม อ่าบ่าวชัยใจเกินร้อยนะครับเนาะพาพี่พาน้องมาลุย บ้านร้าง นะครับ ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันว่า เพิ่นได้ผูก ไอ้ผูกข้อตายทั้งผัวทั้งเมียนะครับอยู่เถียงนี่นะครับมื้อนี้ก็บ่าวชัยใจเกินร้อยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่าที่เป็นจังใดนะครับ ก็ ก็อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดติดตามให้ผมแน่นะครับเพราะนี้มีกำลังใจบ่ว่าไกลว่าไกลก็ได้นะครับพี่น้องปองไปก็ได้นะครับอ่ะช่องนี้ปะผมพาลุยครับผม นี่มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับ <coughs> สถานที่เพิ่นแล้ว ค่อนข้างรกนะครับ มาคนเดียวคือเก่าครับมื้อนี้ มาคนเดียวคือเก่านะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ครับ ความรกความหยัง กะ ลุ้นๆไปพร้อมกันนะครับพี่น้อง <coughs> ว่า ตากับยายเพิ่นผูกคอตายคาเถียงนะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ถ่ายทำเบิ่งนะครับ เป็นจังใด แต่กี้ก็เพิ่นก็มาอยู่ทั้งสองนะครับ หกหกครับ ก็ลมค่อนข้างแห้งนะครับมื้อนี้พี่น้องก็ได้ หม่องเคย ครับ ครับพี่น้อง ลุ้นๆไปพร้อมกันนะครับ เพิ่นได้ ผูกคอตายเสียชีวิต ทั้งเมียทั้งผัว นะครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังอายุหลายเลยครับประชดลูกบ่ ผมพาลุ้นเบิ่ง ครับ ว่ามีบ่ในห้องก็ได้ ก็ต้องย่างระวังครับ พื้นที่จะค่อนข้างรก นี่ครับบ้านเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นก็ ปูเลี้ยงปลาเลี้ยง ไก่เลี้ยงหยังนะครับ พี่น้อง องแดงนะครับ เสียงยังครับ นี่นะครับ มันก็เฮ็ดดีอยู่นะครับเนาะ แต่ก็ค่อนข้างรก นี่นะครับเพิ่นผูกคอตายอยู่นี่ครับ เพิ่นได้เสียชีวิตผูกคอตายอยู่เถียง ทั้งผัวและเมียนะครับ เอาลุ้น พร้อมๆกัน ต้องส่องทางอย่างนั้น ครับประตูห้องน้ำยังเปิด พี่น้อง หกนะครับเป็น เลี้ยง เจอนกนะครับสงสัย ว่าเสียวนะครับพี่น้อง นี่คือเถียงเพิ่นครับ เถียงที่เพิ่นผูกคอตาย ก็อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผม บ่าวชัยใจเกินร้อยแน่นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวคือเก่าครับ เอา พี่น้อง ประตูห้องน้ำคือเปิดครับ เห็นบ่ ประตูห้องน้ำเปิดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูห้องน้ำเปิด เมื่อกี้ผมมาบ่เปิดนะครับ วันนี้เปิด หกนะครับเป็นต้องย่างสองตีนนำเจ้าของนำนะครับ เมื่อกี้ประตูห้องน้ำบ่เปิด นะครับ บัดนี้ประตูห้องน้ำเปิดพี่น้อง ประตูห้องน้ำเปิด เดี๋ยวผมส่อง ประตูห้องน้ำเปิด เดี๋ยวผมจะพาลุ้นห้องน้ำครับพี่น้อง เมื่อกี้บ่เปิดนะครับ วันนี้เปิด บ่มี ครับ โอ้สลับซับซ้อน เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างนะครับตะกี้ สมัยตะกี้ ครับ นี่เถียงเพิ่นนะครับพี่น้อง <coughs> เถียงตากับยายที่ เพิ่นผูกคอตาย ครับ ห้องน้ำเปิด โอ้ โอ้ตื่นพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ เถียงเพิ่นได้เสียชีวิต เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นจั่งใดนะครับหนี้เพิ่นหลายหยังเพิ่นกู้ มาสร้างก็เลยลูกเต้าบ่สนใจเลยผูกคอตาย ตรงจุดนี้นะครับ พากันเบิ่ง นี่ครับ หม้องเพิ่นผูก ภาพผมพังหมดแล้วยังมีจาน จาน ของดีของหยังเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นว่าเฮี้ยนนะครับ <coughs> หกอีหลีนะครับพี่น้อง <coughs> หกอีหลี แต่ลืมเด้อครับพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็เบิ่งแล้วชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชัยใจเกินร้อยแน่นะครับ คนละแชร์คนละ ดวงใจคนละกดให้ผมแน่นะครับเพราะได้มีกำลังอกกำลังใจ นะครับถ่ายทำคลิปนี้ต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ก็ลุ้นเต็มที่ครับผมตากับยายเพิ่น <coughs> หวาดเสียวเลยพี่น้อง มาคนเดียวคือเก่าครับมื้อนี้ ครับมาผู้เดียวคือเก่า มาคนเดียวคือเก่า ครับเอารุ่น รุ่นในห้องครับ มีบ่ คน เดี๋ยวผมจะลองดับไฟเบิ่งเด้อพี่น้องดับไฟแล้วเบิ่ง ว่าที่มีหยังบ่ ลุ้นไปพร้อมๆกันกับผม เสียงหยังครับ เดือนนะครับเดือนขึ้นง่ายนะครับมื้อนี้ ผมมาผู้เดียว คนเดียวเหมือนเดิม ครับ ปรากฏว่าบ่มีมิด เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเปิดไฟพี่น้อง <coughs> ได้ยินได้เห็นนกนะครับเห็นนกคุกคัก ครับพี่น้อง แล้วก็ประตูห้องน้ำ ผมย่างมาเท่าแรกปิดนะครับ พอย่างมารอบไกลๆไปเปิด นะครับ ทำให้ หวาดเสียวอยู่คือกันนะครับพี่น้อง หวาดเสียวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมเปิดไป แล้วก็ พาพี่พ่อน้องเบิ่งนะครับนี่คือเถียงเพิ่น ครับ <coughs> ครับ ในห้องน้ำ เพิ่นได้ นี่ครับ นี่ก็ทางนี้ทาง นี่เถียงเพิ่น นี่ก็หมองเพิ่นเลี้ยงกงเลี้ยงไก่นะครับผม บรรยากาศโอเคน่ากลัว ครับผม ก็อย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อพี่น้องปองไปก็ได้ ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวก็ได้นะทุกหม่องทุกบ่อนทุกแก่ก็ได้นะครับกดให้บ่าวใช้ใจเกินร้อยแน่พอได้มีคลิปมีกำลังใจทำคลิปอยู่ในโอ่งนี่เป็นจั่งใดน้อมีบ่น้อ นะครับบ่มี เพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ยังยังอยู่นะครับผม <coughs> อืม ก็ลุ้นเต็มที่ครับ เพราะว่าเพิ่น คนเห็นเพิ่นหลายนะครับเป็นตากับยายนั่งคุยกันอยู่เถียงพะนะ แต่มื้อนี้เฮามาสำรวจแล้วก็บ่เห็น หรือจั่งใดพี่น้อง หรือเงาหยัง ครับ ด้านหลังนะครับ มาคัก <coughs> ครับบริเวณบ้านเพิ่น เพิ่นได้เสียชีวิตประมาณ ได้ หกเดือนนะครับเพิ่นเสียชีวิตได้หกเดือนนะครับหลังจากนั้นก็มีคนพบพ้อเพิ่นนั่งเล่นอยู่นี่นะครับนำกอไผ่บ้างผัวกับเมีย นะครับ จังหวะผมได้มาลองเบิ่งนะครับย่างเข้ามานี่ก็รู้สึกว่าขนคิงลุก ขนหัวลุกอยู่นะครับ แต่ก็บ่เห็นบ่เจอเพิ่นเจอแต่นกนกในนั้น สงสัยอาจจะเป็นนกเพิ่นมาในรูปแบบของนกหรือจั่งใดก็บ่ทันรู้จักนะครับเนาะก็อย่าลืมครับเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชัยใจเกินร้อยแน่นะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งและกดผู้ที่ท่านได้เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าคือกันนะครับ ครับผมบ่าวชัยใจเกินร้อยนะครับช่อง น้องใหม่ ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มา บุก บ้านตากับยายผูกคอตาย นะครับที่เพิ่นคนซาคนลือว่าเจอเพิ่น แต่เฮามามื้อนี้ก็เจอแตะนกแต่สงสัย ย่านแม่นเพิ่นเป็นนกหรือจั่งใดก็จัง วิจารณญาณซอยกันเนาะครับเนาะเพราะว่าปกตินกบ่ได้เข้าไปอยู่จั่งซั้นนะครับผม ก็ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าติดตามกันใหม่นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆมื้อนี้ผมบ่าวชัยใจเกินร้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ